ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลในช่วงเย็นพิมพ์มีสาระ Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน ในเกมที่มีชื่อว่า อาร์ โอ วี นะตัวที่เราเล่นวันนี้ก็คือน้องชาลอตเต้นะชาลอตนั่นเองนะครับผม นี่เราก็จะมาเล่นในตำแหน่งที่มีชื่อว่า offlane นะครับ ทีมเราก็จะมีชาลอตนะครับเป็น offlane นะครับ อีกนิดเป็น mage ไฮยาเตะฟาร์มนะครับเทล carry แล้วก็เครสจะเป็น tank support นั่นเองนะฮะโอเค เดี๋ยวขอตั้งค่าใหม่แป๊บ ตอนนี้ก็เป็นเมียของฟาเลนติโนนะครับ <laughs> หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ น้องชาลอตสาวลำนะครับอืมตีตีไป เป็นตัวที่ดูดเลือดค่อนข้างแรงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาปรับอะไรกันบ้างนะแต่ก็ยืนเอามายืนชนเลนนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างพิ้วแล้วก็ค่อนข้างเล่นดีนะครับ damage ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคโดน ทาร่าลาดไป อือจะตาย ขออนุญาตเอาเลือดแป๊บนะครับ ทาร่าจะเอาไหม อือหือตีไม่โดน เล่นตัวนี้ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะยังเลี้ยง stack ยังใช้ stack อะไรไม่ค่อยเป็นนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ สำหรับใครที่เป็น main หลักตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าเทคนิคการเล่นต้องประมาณไหนเล่นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะได้เป็นความรู้กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปช่วยกลางแป๊บหนึ่ง โอเคไม่เป็นไรกลับมาที่เดิมดีกว่ารู้สึกว่าเพื่อนจะกลับมาแล้ว ตี ตี อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับก็คือถ้า stack ครบมันก็จะ ลำให้อัตโนมัตินะครับ เอาเลยนะครับ ตีไป อือหือตีไป โอเคเอา อ๋อศัตรูก็เอาดาเอาปีศาจดากอนนี่ว่ะ จังหวะนี้ศัตรูมีสามตัวนะขอพุ่งไปแล้วก็ใช้อันติ ตีตีแล้วก็อือหือเกือบตายออกมาก่อน รอดไหมโอเครอดนะครับ <laughs> เกือบตายนะเมื่อกี้ แต่จะเข้าไปเปิดท้องข้าว โหดๆสักหน่อยนะแต่จังหวะนี้อีกอีกนิดเรายืนคุมเชิงอยู่นะครับยังไงโอเคเก็บช้างมาได้นะครับ แล้วก็ทาร่ายังไงทาร่าจะเอาอีกนิดนะครับ อีกนิดก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูดเลือดค่อนข้างแรงนะครับตัวเราก็ ดูดเลือดแรงเหมือนกันนะแต่ขอแค่ ใช้ skill โดนศัตรูนะไม่โดน <laughs> เป็นตัวที่ค่อนข้างแขนสั้นนะครับตัวนี้ โอเค กลับบ้านเรารักเราอยู่โอเคอือหือเกือบตายถ้าไม่มี flicker นี่ไม่รอดนะครับจังหวะนี้ ยังไงยืนก่อน ยืนให้ศัตรูหิวนะครับให้ศัตรูเข้าป้อมนะครับเราเพราะว่าเรามี skill โอเค ยังไง ได้ไหม โอเคเก็บบัตเตอร์ไฟมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เราไม่กลับนะครับเพราะว่าเรายืนรอให้ศัตรูเข้าป้อมนะครับ มันเป็นแผนนะครับผม
芸術と殺し合いほど無意味なものはない。
สำหรับใครที่เป็น main Charlotte ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะหรือว่าสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูแล้วเข้ามารับชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะเล่นด้วยก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะหลังหกโมงเย็นทุกวันนะเราก็จะเล่น เรียกว่าอะไรอัดคลิป ก่อนสี่ทุ่มนะครับแล้วก็จะเล่นเกือบทุกวันนะยังไงก็อืมบวกกันบวกกัน ยังไง เอาไหมล่ะทาร่า เอาไหมล่ะลาร่า ทาร่ามีฮิวนะครับ แต่เรายังไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับ ขอตัดเลือดสักชิ้นโอเคทาร่าโดนไฮเตะเราเก็บไป เอ้ยค่อนข้างง่วงนะครับ <laughs> ขอป้อมก่อนเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ อือหือไม่รอดไม่รอดโอเค ยังไงรอดไหมรอดไหมไฮเตะโอเคเก็บบัตเตอร์ไฟให้เราได้นะครับ ไฮเตะเอาป้อมไหม ไม่เอาป้อมนะครับ เตะไม่สนใจป้อมเลยนะจังหวะนี้ ยังไงป้อมล่างโดนอือหือตายไปขาป้อม แล้วก็ คิดโดนไหมคิด คิดศัตรูตายไปสองนะครับตายขาป้อมนะครับเพราะว่าหิวนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอไป ป้องกัน ป้อมเราดีกว่า <laughs> ป้อมล่างก็ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการไปนะครับ ยังไงล่ะทาร่าเอาไว้ล่ะทาร่าเอาไว้ ไม่กลัวนะครับ จังหวะนี้ไม่กลัวใครนะครับผม โดนนะครับ ปา skill หนึ่งโดนนี้ก็จะทำให้ skill สองเราแรงขึ้นนะครับไม่โดนสักตัวอีกแล้ว เอาไว้ทาร่าไม่กล้านะ ทาร่าหิวแล้ว ปล่อย ปล่อยแล้วก็ลำตีตี ปล่อยครับ ลำลำแล้วก็ พุ่งพุ่ง รู้สึกว่าเลือดจะหมดเออโอเคขอ flicker หนีแล้วกัน ปล่อย แล้วก็ลำแล้วก็พุ่งหนี อือหือทาร่ามีฮิวอีกแล้วจังหวะนี้ ตีตีตี ไม่น่าจะรอดนะครับผมโอเคได้ดาบตัดเลือดมาเป็นที่เรียบร้อยนะไม่กลัวใครนะตอนนี้ ทาแรกทาร่าก็น่าจะแพ้เรานะ ยังไงศัตรูศัตรูอยู่สองตัวแต่เราจะตายแล้ว โอเคบัตเตอร์ไฟ ulti เรียบร้อยจังหวะนี้ขอพุ่งไปแล้วก็กด skill ulti ยังไงบัตเตอร์ไฟวิ่งเข้าป้อมจังหวะนี้โอเคเรา เป็น kill ของเรานะครับ เพราะเราเป็นคนทำ damage ครั้งสุดท้ายนะครับ ศัตรูยังไงอือหือโดน stun โดนอืดอืดปล่อยธรรมดาแล้วก็กด skill สามตึบตึบเก็บมาได้แล้วก็ ตายไป <laughs> เมื่อกี้น่าจะวิ่งหนีนะครับถ้าวิ่งหนีน่าจะรอดนะครับเมื่อกี้ทาร่าทาร่าไม่รอดเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราหิวไปนะเมื่อกี้ ไม่ยอมถอยไม่ยอมกลับนะครับ ยังไง กลางกลางตายไป หัวเขียวเราเล่นแปลกๆนะเหมือนไม่ค่อยรวมกับเพื่อนเดิม เฮ้ยง่วง <laughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะรู้สึกว่าหัวเขียวเราไม่ค่อยรวมกับเพื่อนนะครับ เล่นแปลกๆยังไงไม่รู้นะแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้เราน่าจะ น่าจะชนะได้นะเพราะ skill รวมอยู่ที่สิบแปดต่อสิบเอ็ดนะครับยังไงพี่ช้างพี่ช้าง ulti พุ่งพุ่งแล้วก็ไหลตาม ขวา skill หนึ่งตีตีตีพุ่งเก็บโอเคเก็บกาลีไม่ได้แต่เราเกือบตายป้อม ตัวนี้ขอนี้ก็แล้วกัน ยังไงกด ulti แล้วก็ พุ่ง พุ่งโอเคไม่ได้พุ่งนะครับ ตีเพิ่มเลือดจังหวะนี้เพิ่มเลือดพุ่งตีธรรมดาโอเคเลือดไม่ขึ้นนะครับ กลับบ้านกันเลยแล้วกัน ขออภัยด้วยนะครับที่เสียงค่อนข้างแหบแห้งนะครับตอนนี้ก็ หายใจไม่ออกนะคัดจมูก <laughs> เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อันนี้แอดก็ทำงานอยู่จังหวัดสุรินทร์เด้อ มารับจ็อบธุรกิจครอบครัวนะครับผม เดี๋ยววันไหนที่กลับ ไปบ้านก็จะ stream กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็จะ stream พวก Free Fire Roblox อาร์ โอ วี นะเรื่อยๆนะฮะ stream ทุกเกมนะครับ ที่ขอมาโอเคขอป้อมก่อนเลยแล้วกัน เราจะบังคับให้จบให้ได้นะครับ กาลีมาแบบนี้ก็โดน ulti แล้วก็พุ่งไป โดนเก็บแต่ไม่ใช่เรา ใครไม่รู้ <laughs> ยังไงบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเข้ามาแบบนี้ก็ บัตเตอร์ไฟไม่น่ารอดเคเก็บมาสองเก็บ สามไหม ทาร่าจังหวะนี้อือหือเลือดไม่เด้งเลือดไม่ดูด ulti อือโดน execute <laughs> เคโดนทาร่า execute นะครับแต่เราไม่มีใครตีป้อมนะครับถ้าตีป้อมน่าจะจบได้นะเพราะว่าป้อมเหลือครึ่งหลอดนะครับ เมื่อกี้พากันตีแต่ฮีโร่นะครับไม่ได้มีคนตีป้อมสักคนนะครับ ยังไงเคสเราเคสเรารอดไหม รอดนะครับ กาลียังไง กาลีรอดไหมกาลียังไงกาลี ยังไง ตีตี ตีแล้วก็รอดไปได้นะครับ <laughs> แขวนพระอะไรไม่รู้นะแต่กาลีรอดนะเมื่อกี้ โอเคตอนนี้เราก็ได้เปรียบอย่างหนักนะครับสามสิบต่อสิบเจ็ดนะครับ จังหวะนี้ขอบวกก่อน และกันอันติแล้วก็ตี ปา skill หนึ่งพุ่งไปแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็พุ่งไปอีกโอเคเก็บ double kill มาได้ เคลียร์ creep กดเพิ่มเลือดจังหวะนี้เจอ ulti แล้วก็พุ่งโอเคเก็บบัตเตอร์ไฟมาได้เป็น triple kill ของ Charlotte นะฮะเราน่าจะจบได้นะเดี๋ยวเราขอ โอเคตีตี ตีไป ตีโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใครที่ ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยาก พลาดคลิปต่อๆไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะดูของดูๆก็สามารถดูได้นะครับ ท้ายเกมโอเคประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องกล่าวคำว่าฝันดีครับบ๊ายบายไปแล้ว